ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ ก็เป็นวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นหนึ่งในสามวันหรือว่าตรีวานที่พวกเรากำลังจะ เหลืออยู่ วันนี้และวันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์นั้นก็เป็นวันที่พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพ พระคัมภีร์วันนี้ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือ Bible Diary ทั้งหมด แต่ก็ได้เอาใจความที่สำคัญมา มีใจความว่ายูดาสนำกองทหารและยามรักษาพระวิหาร ที่บรรดาหัวหน้าสมณะและชาวฟาริสีจัดมาให้มาที่นั่น พระเยซูเจ้าจึงเสด็จออกไปตรัสถามเขาเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายเสาะหาใครเขาตอบว่าเสาะหาพระเยซูชาวนาซาเร็ธ พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าเราคือ พระเยซูนั้นแหละ ถ้าท่านแสวงหาเราก็จงปล่อยคนเหล่านี้ก็คือบรรดาศิษย์ของพระองค์ ปิลาตได้สั่งนำพระเยซูเจ้าไปเฆี่ยน บรรดาทหารนำหนามมาสานเป็นมงกุฎและสวมพระเศียร ให้พระองค์ทรงเสื้อคลุมสีแดงทหารเข้ามาหาพระองค์และพูดว่า กษัตริย์ของชาวยิวขอจงทรงพระเจริญและตบหน้าของพระองค์ เมื่อบรรดาหัวหน้าสมณะและยามรักษาพระวิหารเห็นพระองค์ก็ตะโกนว่า เอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึงกางเขน ทหารบรรดาทหารนำพระเยซูเจ้าไปประหาร พระองค์ทรงแบกไม้กางเขน เสด็จออกไปยังสถานที่ที่เรียกว่าเนินหัวกะโหลก ภาษาฮีบรูว่าโกลกาธา เขาตรึงพระองค์บนไม้กางเขนที่นั่น พร้อมกับนักโทษอีกสองคนอยู่คนละข้าง พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้วจึงตรัสว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้วพระองค์ เอน ศีรษะแล้วก็สิ้นพระชนม์ พี่น้องครับ วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือวันที่ เป็นจุดสุดยอดของการไถ่บาปมนุษยชาติ แล้วก็พวกเราก็ต้องมารำพึง รำพึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อ ไม่ใช่จะได้ไม่ลืมเหตุการณ์นั้นแต่เพื่อจะได้บอกกับเราว่าเราจะต้องเดินทางไปเหมือนพระองค์เพื่อเราจะได้กลับคืนชีพ เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สอนพวกเราและพวกเราต้องพยายามที่จะจดจำ ในเวลาหกโมงของวันศุกร์นั้น สภาฮัดริน ชุมนุม และตัดสินอย่างเป็นทางการให้ประหารชีวิตของพระองค์ อันนี้เขาเรียกว่าศาลเตี้ยคือไม่ใช่เป็นทางการ แต่เป็นพวกที่อิจฉาริษยา และ พยายามที่จะปัดแข้งปัดขาของพระองค์ตลอดเวลา ที่พระองค์ทำงาน อะไรก็ได้ที่พระองค์ทำดีนั้นน่ะเขาก็บอกไม่ดี สิ่งที่พระองค์พูดดีนั้นเขาก็บอกไม่ดีหมด เพราะฉะนั้นพวกนี้ถือโอกาสนี้ คล้ายๆกับ อาฆาตแล้วก็มาลงอยู่ที่วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือตัดสินเป็นทางการเลยทั้งๆที่เป็นศาลเตี้ยนะครับ เวลาเก้าโมง พระองค์ถูกมอบให้ปิลาโต เพื่อการสอบสวนภาคแรก พระองค์ถูกนำไปหาเฮโรด และถูกนำกลับมาหาปิลาโตอีกครั้งหนึ่ง คือปัดกันไปปัดกันมาไม่กล้าที่จะตัดสิน พระองค์ถูกสอบสวนภาคสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระองค์ถูกตัดสินโดยปิลาโต พระองค์ถูกเฆี่ยนตี ถูกสวมมงกุฎหนาม พระองค์แบกกางเขนขึ้นเขากัลวาริโอ เวลาเที่ยงเที่ยงวันนี่นะครับ พระองค์ถูกตรึงกับไม้กางเขน พระองค์เข้าตรีทูตเป็นเวลาสามชั่วโมง สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนกางเขน โยเซฟชาวอาริมาเธีย ไปขออนุญาตปิลาโต เพื่อจะจัดการพระศพของพระองค์ นิโคเดมัสนำน้ำมันมาชโลมพระศพของพระองค์ และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าบ่ายห้าโมงนั้น ก็มีพิธีฝังศพของพระองค์ พี่น้องครับ โศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่ คงไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะเปรียบเปรยหรือเปรียบปาน ก็คือการที่มนุษย์ ตั้งตัวเป็นอริกับพระเจ้า แล้วก็ ปรบมือเมื่อพระองค์ตายบนไม้กางเขน บอกว่า เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยมีในอดีต แต่ว่าหลังจากนั้น พี่น้องก็ทราบว่าการที่เขาได้ฆ่าพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นหัวหน้าของศาสนาคริสต์ของเราเนี่ย เขาคิดว่า ทุก ผู้นำ ต่อๆมา ประมาณ สองสามร้อย ปีนี้เบียดเบียนจังเลย เสาะหาคริสตชนทุกหนทุกแห่ง ได้ยินคำชื่อคริสตชนเนี่ยโอ้โห ใครๆก็ทนไม่ได้จัดการมัน เอามันไปตรึงกางเขนเอามันไปให้สัตว์ร้ายกินอยู่ในสนามกีฬา เอาไป ทำอะไรก็ได้ขอว่าให้มันหมดไป เพราะคิดว่า เมื่อฆ่าคริสตชนรุ่นแรกๆไปแล้วเสียง ที่บอกว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้านั้นก็จะหมดไป แต่ก็คาดผิด มนุษย์คิดว่าฆ่าพระองค์ไปแล้ว เขาชนะ เป็น เหมือนกับ ไอ้แจ็คฆ่ายักษ์หรือว่าจะเหมือนกับ เดวิดฆ่าโกไลอัธหรือเปล่าเขาจะคิดอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วองค์พระเยซูเจ้านั้น ยอมที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาต่างหาก ที่ทำให้พระองค์ต้องเสียเปรียบ การเดินทาง ที่พวกเราเดินเป็นเดินรูปสิบสี่ภาคนั้นพวกเราไม่ได้เดินปีละหน แต่เดินอาทิตย์หนึ่งสองวันก็คือ วันศุกร์และวันอังคาร เรารำพึงถึงองค์พระเยซูเจ้า ที่ รับทรมาน ตั้งแต่ การที่พระองค์ เข้าไปอยู่ในสวนเกเสมานีแล้วเหงื่อของพระองค์เป็นเลือด เพราะพระองค์ เจ็บปวดทรมานจิตใจมากเหลือเกิน ต่อมาเราก็พูดว่าพระองค์เนี่ย ถูกเฆี่ยนตี ถูก ถูกสวมมงกุฎหนาม แบบ บ้านนอก ที่ เขา ต้องการที่จะทำร้ายใครแล้วก็ทำแบบคนที่ไม่มีศรีวิไลเลยอ่ะ จัดการมันเตะมันตีมันแล้วก็ อะไรก็ได้ที่ใครแสดงอะไรออกมาก็ทุกคนก็หัวเราะ เนี่ยก็คือทำแบบคนที่ป่าเถื่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดสินเป็นทางการให้พระองค์แบกกางเขนเนี่ย พวกเราก็รำพึงถึงการที่พระองค์ต้องหกล้มสามครั้ง แล้วก็คิดถึงเวลาที่พระองค์เดินมาเห็นแม่พระ เวลาที่พระองค์แบกไม่ไหวก็ขอ ซิมอนชาวไซรินได้ช่วยมา แบกเพื่อไม่ให้พระองค์ตายกลางทางก่อนที่จะถูกตรึง จากนั้นก็พระองค์ก็พบ กับเวโรนิกาที่เอาผ้ามาเช็ดพระพักตร์ของพระองค์ จากนั้นก็หกล้มครั้งที่สองแล้วก็ ภาคที่แปดนั้นเราก็เห็น สตรีใจศรัทธาก็มาร้องไห้ร้องห่มและพระองค์ก็ได้ มองดูนิดหน่อยแล้วก็พูดกับเขาว่านางเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกขอให้ร้องไห้เพื่อตนเองเถิดทำนองนี้ แล้วก็เมื่อไปถึงแล้วก็ จับพระองค์นอนทาบกับกางเขนแล้วก็ตอกตะปู แล้วก็ภาคที่สิบเอ็ดภาคภาคที่สิบ เอ็ดนั้นก็ตรึงพระองค์ ภาคที่สิบสองพระองค์ก็ตายบนไม้กางเขน และภาคที่สิบสามก็เห็นแม่พระ ได้อุ้มพระเยซูเจ้าที่ไร้วิญญาณตอนนั้น อยู่ในมือและใบหน้าของแม่พระก็สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่สุดแต่ไม่ได้พูดอะไร แล้วพอภาคที่สิบสี่นั้นก็ ไปฝังพระองค์ ในพระคูหา ซึ่งพวกเราก็ เห็นภาพเหล่านี้อยู่ อาทิตย์หนึ่งสองหนถ้าพี่น้องยังสวดรูปคำ นะครับเพราะฉะนั้นในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพวกเราก็จะพร้อมที่จะ เดินไปกับพระองค์และบอกกับพระองค์ว่าในฐานะเป็นคริสตชนเนี่ย เรารู้อยู่ว่ามีปัญหาแน่นอน การอยู่กับคนที่ไม่เชื่อในพระเป็นเจ้า หลายครั้งเขาเยาะเย้ยถากถาง บางทีครอบครัวบางครอบครัวที่พ่อรู้จักเนี่ย สามีไม่ได้เป็นคริสตัง ภรรยาอยากจะมาหาพระเล็ดลอด หาวิธีบางทีต้องโกหกบอกเดี๋ยวฉันจะไปพาลูกไปเที่ยวแต่ที่แท้ก็มามิสซาวันอาทิตย์ และหลายคนก็ถูกประนามเหยียดหยามเพราะว่าเป็นคริสตชน ทั้งใน ทุกหนทุกแห่งในโลก ในทุกสังคม เป็นต้นทุกวันนี้ที่คนเขาไม่นิยมไปวัดไปวา ไม่นิยมนับถือศาสนาอะไรเนี่ย มีคนที่ไปวัดไปวาแสดงออกถึงความเชื่อเนี่ย เขาจะถูกเยาะเย้ยถากถาง และนอกนั้นถ้าหากว่า ในสังคมบางแห่งนี้ไม่ยอมรับคริสตชนเนี่ย ก็ลำบากในการที่จะดำรงชีวิต แม้พิธีกรรมก็ต้องเล็ดลอดทำ บ้านนั้นบ้านนี้หาวิธีการที่ที่จะไม่ให้คนได้รู้ เพื่อจะได้ร่วมถวายบูชามิสซา ประเทศมาลีที่พวกเราก็เห็นปฏิวัติในช่วงนี้ ก็มีมิชชันนารีไปอยู่สิบห้าปี ดูภายนอกไม่ได้อะไรแต่ดูภายในจริงๆก็มีเยาวชนหลายคน ที่มาเรียนรู้ถึงพระเยซูเจ้าและบอกว่ารักพระองค์เหลือเกินที่พระองค์ตายเพื่อเขาบนไม้กางเขน เขาจึงไม่กลัว แต่ก่อนที่จะแสดงอะไรออกมานั้นเขาจะต้องมามิสซาลับๆเสียก่อน ประมาณเกือบเที่ยงคืนหนุ่มสาวเหล่านี้ก็จะออกจากบ้าน แล้วก็ไปหาคุณพ่อคุณพ่อก็ถวายบูชามิสซาพร้อมกับเขา และนานหลังจากนั้น เมื่อรับรู้ว่าเมื่อทางรัฐบาลรู้ว่าคุณพ่อองค์นี้ มีส่วนในการที่ทำให้เยาวชนไขว้เขวเขาพูดอย่างนี้ก็ไล่คุณพ่อออก บอกให้ออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง มิฉะนั้นก็จะฆ่าตาย แต่พวกเหล่านี้คริสตชนเหล่านี้ที่เป็นเยาวชนเนี่ยเขาก็ได้สานต่องานของความรักของพระบิดาเจ้าในประเทศมาลีเขาไปประกาศว่าพระเยซูเจ้าได้ตายบนไม้กางเขน ไม่ใช่เพื่อเขาคนเดียวแต่ทุกๆคน ดังนั้นในวันนี้พี่น้องที่รัก พี่น้องทำการอดอาหาร อดเนื้ออดอาหาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ภายนอกเท่านั้นเองว่า เราสำนึกในบาปความผิดที่เราได้กระทำ และเราจะแบ่งปันสิ่งที่เราไม่ ใช้ในช่วงนี้ให้แก่คนคนอื่นที่กำลังขัดสน เรา จะเดินรูปสิบสี่ภาคไปพร้อมกับพระเยซูเจ้าพร้อมกับคริสตชน บางแห่งก็เดินกลางแดดมีแบกไม้กางเขนที่ค่อนข้างจะใหญ่ แต่บางแห่งก็เอากางเขนเล็กๆเป็นสัญลักษณ์เอาละก็ไม่ได้ว่ากันเพียงแต่ว่าอย่าไป พลาดเป้าหมายหรือความหมายที่แท้จริงของการตรึงกางเขนก็คือ องค์พระเยซูเจ้าเดินข้างหน้าศิษย์ของพระองค์ จะไม่ใหญ่กว่าพระองค์แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ถูกตรึงกางเขนพวกเราเองก็ต้องตรึงตัวเองไว้อีกด้านหนึ่งของไม้กางเขน เมื่อนั้นแหละพี่น้องชีวิตของพี่น้องก็อยู่ในความปลอดภัยและจะได้รับชีวิตนิรันดรอย่างแน่นอน ขอองค์พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงกางเขน ได้ช่วยพี่น้องในเวลาที่พี่น้องประสบปัญหาความทุกข์ยากลำบาก จะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในครอบครัวเรื่องในสังคมในประเทศชาติขอให้พี่น้องได้มั่นใจว่า องค์พระเยซูเจ้ายังอยู่เคียงข้างและพระองค์ยังบอกว่าลูกเดินตามเราไป เราอยู่ที่ไหน ลูกก็จะอยู่ที่นั่นด้วย สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์